ไม่มีไม่ได้แล้วช่างอย่างเราเราสว่านไร้สาย3ระบบจากแบรนด์OSUKAรุ่น OCHD 802 เบาแรงทน ครบจบในตัวเดียว ตัวเดียวทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมพาไปดู สว่านตัวนี้นะครับมีความเร็วรอบระดับที่ 1 อยู่ที่ 0 ถึง 450 รอบต่อนาทีนะครับระดับที่ 2 อยู่ที่ 0 ถึง 1,500 รอบต่อนาทีครับสว่านตัวนี้นะครับสามารถทำงานได้ 3 ระบบนะครับคือระบบขันนะครับระบบเจาะนะครับแล้วก็ระบบเจาะกระแทกนะครับซึ่งระบบขันเนี่ยเราก็สามารถปรับ torque ได้ตามที่เราต้องการใช้งานได้เลยครับมาดูการทำงานในการเจาะไม้นะครับสว่านตัวนี้นะครับสามารถใช้ดอกเจาะไม้ได้สูงสุดถึง 13 มิลนะครับด้วยแบตเตอรี่ 20 โวลต์แรงบิด 65 นิวตันนะครับทำให้การเจาะไม้นะครับไม่เป็นปัญหาสำหรับสว่านตัวนี้เลยครับในส่วนของงานเหล็กนะครับสามารถใส่ดอกเจาะเหล็กได้สูงสุดถึง 10 มิลนะครับและด้วยน้ำหนักตัวเปล่าที่เบาเพียง 0.9 กิโลกรัมนะครับเมื่อใส่แบตแล้วก็หนักกิโลกว่าๆนะครับก็สามารถนำไปทำงานในที่สูงได้นะครับส่วนผลงานการเจาะเหล็กนะครับไม่ใช่ปัญหาสำหรับสว่านตัวนี้เลยครับในส่วนของโหมดเจาะกระแทกนะครับวันนี้ผมได้นำตัวอย่างนะครับผนังก่ออิฐมอญครับฉาบด้วยปูนหนาประมาณ 2-3 เซนนะครับมาเจาะดูว่าสามารถเจาะเข้าไหมครับก็ ไม่เป็นปัญหาสำหรับสว่านตัวนี้แล้วครับเพราะว่าเขามีโหมด เจาะกระแทกนะครับเราก็สามารถเจาะกระแทกแล้วก็ฝังพุพลาสติกได้นะครับในการพาไปใช้งานทั่วไปนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาของสว่านตัวนี้จริงๆครับในการเจาะปูนครับสำหรับสว่านตัวนี้ออกมาด้วยกัน 2 รุ่นคือสว่านไร้สาย OCD 8801 และสว่านไร้สาย3ระบบ OCHD 802 ใครสนใจจิ้มลิงก์ได้ที่ตะกร้าได้เลยครับ Anukool karnchang แก้วครับ